สารัวันนี้ท่านผู้ชมได้นับกับสติฟเอ็มซีคอมเมนเดอร์ที่ว่าเอมอม,มันมีคนเมนต์อยู่ก็คือสาเลติคอโอเคนะสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวซีรีวิว 17a นะนับคัสตัมเวโอเจนเนเตอร์นับก็อย่างที่เห็นนับก็นี่มีเพชรได้เต็มเลยเว่วผมรู้ว่าทุกพวกคุณชอบเพชเนาะเอ้ยพออืมซึ่งเออ นะคือโลกนี้แร่เต็ไมไปหมดเลย,ยคือข้างนอกฝนตกอ่ะอาจจะได้ยิงเส,เสียงกบนะ <c oughs> เออเยี่ยมคือเพชรอ่ะตอนนี้อยู่เลเยอร์ที่เออสามสิบเก้านะจะมีทุกเลเยอร์เลยนับถึงสองร้อยห้าสิบหกนับเอ้ยแหลก <c oughs> เอ้ยค่อนข้างที่จะกระตุกนิดนึงบวกเป็นวัดด้วยโอ้โห เอ่อตรงนี้สปอนสปามอนสเตอร์แร่น้ามันจะเจเนเรตแบบทั่วเลยนะแบบคือมองไปทางไหนก็มีแต่แร่อะคือไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบยังไงชีวิตนี้ว่โอะเฮ้ยโอ้โหหายากือเ้ยทีถุยหายากได้ไงวนไม่เข้าใจอ่ะก็ตอนนี้ก็เลเยอร์ยอนะไม่มีเพชรอยู่แล้วแน่นอนนะอันนี้เป็นคัสตอมบูนเจเนเรเตอร์นะเวอร์ชันสิบสี่ด้วยสิบเดเอนะ เจ๋งใช้ได้นับอ่ะคือแบบเราจะตั้งค่าโวแบบยังไงก็ได้อย่างเงี้ยโอ้โหฟาร้ล้งหืมกลัว,ลวไม่กลัวอะไรหรอกกลัวไฟดับอีกเดียวแค่นั้นแหละอ่ะนี่เพชรแบบอุ้ยเป็นภาพที่แบบสวยงามอ่ะโอ้โหนะคือก็ไม่ค่อยแหลกมัง้ง fps ก็ประมาณสติลประมาณยี่สิยี่สบอ่ะอยกเว้นมันโหลดแมบบวกอัปเดตช้างแค่นั้นแหละอ่ะ แร่เต็มเลยนะับอ่ะเดี๋ยวเราก็ออกไปดูออปชันกันนิดนึงนะับอ่ะอัปเดตอะไรนิดนึงนะับโอเคอ่ะมีเวิลนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับปืดปืดปืด้วุวย,ยเลยคัสตอมไอ e นะครับอ่ะเนี่ยโอ้ยหวัดไรกินแล้งหนาเนี่ยโอเคอันนี้ก็เป็นเอ่อเซตติ้งนะครับอ่ะมันก็จะมีซีเลเวลนี่ก็คือเป็นเลเวลของน้ำทะเลนะับ ซึ่งค่าปกติมันอยู่ที่63เราจะปรับให้เป็น1ก็ได้เดี๋ยวสองห้ก็ได้แล้วแต่กลายเป็นโวอเทอร์ไปเลยเฮ้ยเมืองจมน้ําเยี่ยมวฮ้ <c oughs> <c oughs> แล้วถ้าถ้าวิลเลเจอร์มันจมน้ํามันจะเกิดอ,อะไรขึ้นวะเออไม่รู้ว่า <c oughs> เดี๋ยวลองกันทีหลังแล้วโ okay. <c oughs> อเคงั้นนี้เราขอปรับไวท้ที่เออสองหนึ่งแม่งเลยง่ายดีนับนี่เชฟเฮ้ย <c oughs> <c oughs> <c oughs> อะไรนักหนาไปเนี่ยเชฟอันนี้ ให้มันเจินนเรตหรือไม่อะไรงี้นะครับอ่ะสตองโฮวิเลตไมาชามไมาชามนี่ก็คือเออเอเบนดอนไม้นั่นแหละเทมเพิลเลวินดันเจียนเอ่ออันนี้ดันเจียนเขาดันเจียนหรือว่าสตองโฮะเออดันเจียนอ่ะไอ้ที่ว่ามันเป็นอะไรวะสปอนมอนเตอร์มั้งอันนี้วอเทอร์เลกแรลิตี้นะคือแบบเราหายังไงอ่ะคือถ้าค่ามันยิ่งมากมันยิ่งหายยากอ่ะ ถ้าน้อยมันก็หาง่ายเยงีอย่างเช่นลาวาเลกเนี้ยมี8ปดสบะบอืมลาวาโอเชียนอันนี้ออปชันไม่ทํางานนะครับลองได้ละปรับเป็นเนย็นเงี้ยไบโอมสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีทุกไบโอมนะเนี่ยมีซ่าโคตรชอบอ่ะชอบหลายๆไบโอมแต่ก็เอาเป็นแบบว่ายัางไงเดียอ,อมิซ่าก็ได้แล้วแต่ไบโอมไซส์ก็อันนี้ขอ,อแปดละกันส่วนรีเวอร์ไซส์ก็ห้านะครับ โอเคไม่น้าต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นนี่ที่วันเล่นเล่นอะไรนะไอแร่เพชรแร่อะไรเมื่อกี้นี่แหละอ่ะอันนี้โคโคอืมไม่มีแร่เอาเมาล่อ,ลอเสียดายแต่ที่แน่ๆเขาอาจจะเพิ่มมาทีหลังก็ได้เนี่ยจะปรับแร่ให้มันแบบยังไงก็ได้อ่ะเออนะแต่อันนี้ขอไม่ปรับแล้วกันเราเอ,อาไดมอนด์เป็น <c oughs> บาไดามอนด์ละเออ,เอ,อเอ็นแอนดีไซนีน่ชอบ โอ้ยโอ, zie, โอ,โอไม่ใช่ไปติ๊แดออนไลน์ด้ดวยแกลนิดกาเวลเดิร์ทอะไรอย่างงี้คือตั้งค่าให้มันไม่มีก็ได้อะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเง,งี้เงี้ยนับอ่ะไปเมื่กี่ข้ามโอ้ยช่างเถอะไหน้าต่อไปเนี่ยอันนี้แอนวานยูเซอร์นับคือใครไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเอ็นนอยน้อยนี่ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นยังไงอะไม่รู้อ่ะทำมอสแล้วเจออยู่อะ่ะไม่รู้ว่าเออลองลองปับมมอวดูแล้วกัน มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบดีดีมากก็ได้เดฟนี่ความลึกมั้งอ๋ออ๋อข้อได n น t ตเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันตั้งค่าเกี่ยวกับพวกเทอเลนเจเนเรเตอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ใบโอมอืกลตั้งหัวละไม่โอเคไม่น่าต่อไปนะอันนี้อ๋ออันนี้ให้แบบโอ้โหเอ็กตาแอดวานซ์เซตติ้ง โอเคกดดัน okay. นะแล้วเราก็จะลองเจเนเรทด้วยนะเอาบนเชดด้วยโ okay. อเคอาจจะนานนิดหนึ่งนับก็โอเคนับเราก็ได้มันเรียบร้อยแล้วนับนี่เพชร <c oughs> เพชรเลเยอร์ร้อยร้อยเออร้อยกว่าอืมโอแอชิเมนต์ลืมเลยเอาเดี๋ยวขอไปสำรวจก่อนนะับอันนี้มันกลายเป็นไบโอมดีฟโอเชียนได้ไงเนี่ยเออไม่เข้าใจโลกโอเคนคับเราก็มันก็มีอีกอย่างนึงนะมีให้มีแรนดอม,มด้วยนะครับนี่ นะคือแบบว่ามีแรนดอมอะจะเป็นไบโออะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าทำไมมันแบบม้วน uh. คือมีให้แรนดอมเอาง่ายๆอะมีพีเซนต์ด้วยพีเซนต์ของมันก็จะมีแบบหลายอย่างนะอย่างเช่นวอเ e อร์เวิลด์อะไรเป็นเป็นเกาะอะไรอย่างเงี้ยแคเวอร์ดีไลท์ดีไลท์ก็คือมันเหมือนแบบอันนี้มัเทนแมสเนตอันนี้นนโด อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นดินแดนที่แห้งแล้งเลยไปนเนี่เคปเคปออฟชาวกูลักอันนี้มีดาราวาเล่นแล้วละ่ะ <c oughs> แหลกมากอ่าคอดเนสเกลเอ,อ่อไ้สเกลลิมิตโลเวอร์อัพอืมก็คือไปเล่นกันเอาเองแล้วกันเนี่ยอย่างเช่นเอ๊ะขอดูก่อนว่าเขาปรับอะไรยังไง อ๋โอโอเคอ่ะคือไปเล่นกันเองนะครับอ่ะแล้วมีฟีเจอร์อีกอันหนึ่งนะครับเอ่อขันหัวอ,อันนี้วงจรไมซีไม่มีอะไรหรอกทำก็เสร็จสมบูรณ์นั่นแหละเหลือเหลืออะไรอีกวะปืนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงดี มีแต่อย่างเดียวก็อีธนัวอ่ะเอ็นดูใหม่นับเขาได้ทําการเปลี่ยนโมเดลว่าเขาบอกว่ามันยังบั๊กอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยพาร์ติเคิลหายตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวโอ้โหแดแดแดแเอ้ยไม่เข้าใจตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวเลยเฮ้ย ตายอ่ะแล้วก็ไมาคานคะรับคือกลับมันเป็นปกติแล้วละเยี่ยมยกเว้นไอ้นี่ยังเป็นเหมือนเดิมคือมันไม่เร็วหรือว่าหลุดออกจากรางและวละจำได้ละที่ว่า1.5ตอนนั้นม็อบมันไม่ยอมข้ามรางกันเองไปอ่านแชงล็อกมาแล้วละ่ะลืมตอนนั้นยังแปลภาษาอังกฤษไม่ออกไงอืมอ่ะ ปกติแล้วนับโอเคพอแค่ okay. เนี้ย <c oughs> แล้วมีฟีเจอร์อะไรอีกนะอ๋อคำสั่งใหม่นะววบอร์เดอร์นับอย่างเช่นเออเซนเตอร์สักงานตรงนี้แล้วกันเออเอ,อ็กเซลเออก็อุ้ยเออนี่ววบอร์เดอร์คือแบบว่าเราตั้งมันเหมือนกับว่าเป็นขอบเขตของโลกอะไรประมาณเนี้ยอะแล้วก็เซต เซตไซน์อินบ็อกอ่าโอเคสักประมาณ20มันก็จะเป็นแบบนี้นะอ่ะเนี่ยเป็นโวเบาร์เดอร์ D R, คือแล้วไม่สามารถออกไปได้นะับอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ยังบั็อกอยู่นี่หว่าเอิม่มยังบั็กไอเรนเดอร์อะไรอย่างงี้อยู่อืมเฮ้ยแล้วอืมโอเคมันยังบั็อกอยู่นะับ ดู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 มันดิเฮ้ยเราต้องถ่ายรูปลงนเนี่ยเยี่ยมบักที่เราส่งไปเขายังไม่แก้เลยเฮ้อคอนเฟิร์มแล้วยังไม่แก้อ่ะแล้วก็พอเราปรับมาเป็นเออเดี๋ยวดูก่อนนะปรับมาเป็นห้าสิบ่ทยทมยี่สิบมันก็จะค่อยๆไหลามามัง้งมาดิไม่มา เนี่ยมันก็จะค่อยๆไหลามานะมันจะเป็นสีแดงด้วยจริงโอเคเอาหนึ่งก็พอสองพอแล้วสโลวี่โอเคถ้าปรับเป็นห้าดิเนี่ยมันก็จะค่อยๆหดมาหดมานะแล้วก็โอเคเราปรับเป็นเท่าไหร่วะ ลองพิมพ์ตามที่มันบอกสามดศู e 7โอเคก็คือเป็นแบบว่าอันนี้เป็นค่าปกตินะับอะหรือเปล่าวะ6 0ศูนกี่ตัวเนี่ย01.3ไม่ได้นะโ okay. อเคอะก็ถือว่าเป็นค่าปกติแล้วนะับเยี่ยมนะับแล้วก็ระบบเลยเนี่ยแบบนึงโอเคนะับ f สามนะับก็จะมีเอ่อ information สำหรับบลนะ็อกนับนี่อย่างเช่นอย่างนี้นับ เอ่อบล็อกไอแมคคร์ดเรียวโมเดลอะไรมั่งเนี้ยพาวเวอร์ Power, ทก็คือเลสเลสตนบล็อกมันจ่ายไฟให้อยู่นะครับถ้าถ้าอันนี้ก็ก็เป็นพาวเวอร์เฟลลอ,อถูกนะฟลลอืมนี่ก็จะเป็นแบบว่าคือมันโชว์อินฟอร์เมชันสำหรับบล็อกอะ่ะอ่ะมีอะไรอีกวะโอ้ยหลายอย่างนะคือไม่นั่งกด f 3ดูๆก็ได้แต่คือมันก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่อะ่ะมั้ง เอ้ยไม่ใช่นี้อ่าแล้วก็มีเกมรูชนิดใหม่นะครับก็คือว่าสามารถทําให้โวทิกสปีดเออทิกทิกในเกมนะครับให้มันเร็วขึ้นได้นะครับอืมนี่เราต้องเล่นอย่างงี้โอ้ยยังกี๊ได้อยู่ยังเช่นอย่างยยางี้นะครับป <c oughs> ิวเฮ้ย เกมลูแลนดอมทิกสปีดเราเราซ้บกระมาณเออหนึ่งพันโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันเป็นวิวัฒนาการที่โอ้โหนี่หนึ่งพันแล้วทําเป็นโตช้าหนึ่งเลยอะหมื่นเลยแล้วเราจะมาดูกันนะว่ามันว้าวสุดยอดยิ่งยิ่งกว่าโตไว แล้วเราจะมาดูกันนะว่าต้นไม้นะเอ้ยแคคตัสด,ดีกว่านี่คืออะไรที่เออเราลองเผาอะไรก็ได้ดีเผื่อมันจะเป็นแบบโอ้ทำยิ่งเยอะมันยิ่งแหลกเนาะร้อยหนึ่งพอก่อนคือทิกยิ่งเร็วยิ่งเน่าอ,ะอ่ะอะลองเผาอะไรก็ได้ดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้นห้าพันก็พอแล้ว อ่าไม่เกี่ยวกันนะสงสัยเป็นทิ้อันนี้อืมอ่ะเราจะมาดูกันนะว่าแคคตัสมันจะโตเร็วมากเท่าไหร่นะโว้วว้าวเฮ้ยยายาแมวแมว,แมวเออแล้วก็มีอะไรอีกนะเมลอนซีตอย่างเงี้ยเออโตเร็วใช้ได้เลฮะอย่างเงี้ยแป๊บเดียวโตลนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยเกมเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันเนี่ยเอ้าเนี่ยบัคค้ายังไม่แก้สักทีอะพลิกบล็อกาปเป็นี้เลยเอกรรมเฮ้ยไม่ใช่กีบเอฟพีฟาร์มแลกฟาร์มแลนด์่ะมาออกตรงนี้เอาแทนเออเออเอา พ่อมึงเหมือนกับว่ามันเออไม่แล่น้ำมาไหลเร็วเว้วยไม่ไหลเร็วจริงด้วยอืมคิดอะไรออกละเด็ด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 ฟิวเจอร์ใหม่มาละเวิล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 น้ำไหลเร็วมากนับอ่ะอีกอันนึง อืมเร็วเออตายแล้วแล้วต้นไม้ล่ะอืมปลูกปุกป๊บโตปั๊บเร็วเลยแล้วเห็ดล่ะเห็ดแบบว่ายังไงมันอืมไม่รู้ว่าไปลองกันเองนะับโอเคตัวพี่เพงแค่นี้สำหรับเออสแนปช็อต14 w ดวนะิล17เนับโอ้ใช้ได้อะไรอีกว่าเดี๋ยวกัน่อคิดก่อนลาวาเงี้เยเหรอ อ,อ,อดูดูดูไฟเดี๋ยวดูไฟนะถ้าเราเปรัโบโวลที่สปีดเป็นเออหมื่นนะเอาลืมไปมันไม่ใหม่ไว้เกมรูดูไฟที่ถูแล้วมันก็จะหายไปนะทั้งต้นภายในไม่กี่วิหายหมดเลย ว <laughs> ุ้ยนี่ต้องเอาดักโอ๊กโตแล้วเว้ยนี่แล้วไฟมันก็จะลุกขึ้นมานะพราะพอมันลุกแล้วกูก็จะแหลกนะพอแหลกปุ๊บแล้วมันก็จะหายไปในพริบตาปิงภายในเวลาไม่กี่นาทีนะเอยพอเถอะแหลกเลยเนะนี่ยอันนี้ ลาวาก็ไหลเร็วด้วยโอ้โหตายละตัวเกมว่าเป็นเกมว่มเนี่ยเฮ้แ <c> ต <oughs> ่ก็ใช้ได้นะเออออปชั่นเจ๋งดีนะโอเคก็จบคลิปแค่นี้สหลับอ,อ,อืมนั่นแหละโอ้เล่นสะเพลินเลยเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ